สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำแฮนด์จักรยานนะครับ เริ่มต้น new part เริ่มต้นสเก็ตนะครับ วันนี้เราจะใช้คำสั่ง สาม ดี Sketch Sketch กันที่ front plane ลากออกมา ลากขึ้นไป ใส่ dimension นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย องศาเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เสร็จแล้วเราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ไปที่เส้น center line นะครับ ก็เปลี่ยนระนาบนะครับโดยการกดแท็บเป็น แซด เอ็กซ์ ลากออกมานะครับ แล้วก็ใช้เส้นตรงนะครับ ลากออกมาเฉียงๆกำหนดขนาดนะครับ ให้เส้นนี้ยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มีมุมเท่ากับ สิบ องศา เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้คำสั่ง fillet นะครับ ไปที่ to sketch to fillet นะครับ เราจะให้มุม fillet ตรงนี้อยู่ที่ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เลือกที่จุดนี้นะครับ กับจุดนี้ แล้วกดโอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสร้างระนาบใหม่ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในคำสั่ง sweep ก็ต้องกดออกจากสเก็ตอ่า กดชิปค้างคลิกที่เส้นนี้กับจุดนี้ สร้าง plane ขึ้นมา กดโอเค เมื่อเราสร้าง plane ขึ้นมาแล้ว เราก็จะสเก็ตที่ plane นี้นะครับ เป็นวงกลมวงหนึ่งให้ dimension นะครับ เท่ากับ เราต้องการ dimension เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ อย่าสเก็ตนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้คำสั่ง sweep boss base นะครับ เลือกอันนี้เป็นวงกลม เลือกอันนี้ที่เส้น แล้วกดตกลงนะครับ เราก็จะได้แฮนด์มาข้างหนึ่งแล้ว เราจะทำอีกข้างหนึ่ง ผมจะสร้าง plane ตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นแบบเชื่อมกัน coincident กัน กดโอเค เสร็จแล้วผมก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ เลือกที่ plane นี้ เลือกที่กรนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ได้มาแล้วครับแฮนด์จักรยานของเรา เสร็จแล้วผมจะทำการใส่สีให้มันนะครับ แล้วกดโอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับแฮนด์จักรยานของเรา